ริมไหนอะมัน
ริมคางขึ้นยังกูนี่
มันเดินไม่ได้แล้ว
โดดมาโดดมา เอาดีๆโดดเถอะโดดขึ้นดีๆดิล่ะ
กระโดดขึ้นดีแล้วเนี่ย
นั่งนั่งมาดิเออนั่นล่ะ มึงอย่าให้ตัวมึงโยกแม่โหน คันตัวมันโยกมันสิตกไปได้เข็มไปเลยได้อยู่
มีรถมามีรถมา
เอาตาย
ได้รถ
ผมไปเก็บของผมไปเก็บของผมไปเก็บของผมบรูไปที่บรูไปที่ ผมไปเก็บของผมขอเก็บของก่อน โอ้แมงมั่วแมงนี่ดีว่ะครับไปถือไอ้ปอบเนี่ย นี่เดี๋ยวมันเอารถสีมาให้เราเขาก็ต้องนั่งรถรถมันต่อมา
เอาทีมเขียวแน่ฮิว ฮิว
เอาอัดไม่ทันเหรอ
เดี๋ยวเอาใหม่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  เอาแบบให้มันขี่ได้อะ กูทางนี้เออกูทางนี้ก็ได้กันนะ นั่งนี่นั่งทั้งหัวเข็มเลย เอาไม่ได้ฮะ บันเทิงเลยที่ห้อง ขยับเอาหนูเออ มึงขยับเขามาอีกมึงโน่เขามาขยับเขามาหาหมูหลานอีกเออขยับเขามาอีก เขามาอีกยังหน่อย เออนี่พอดีเลย ไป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  ขับไปเลยเข็มขับไปเลย ขับไปเลยขับไปเลยบ่ต้องบ่ต้องนั่นหรอก
เนี่ย
เอาตก
เอา
ว่าได้ขยับเลยแต่มันตกเอง
มึงโน่มึงมึง มึงจับมึงจับมึงจับบ่แน่นนะมึงมึงมึงมาจับเหล็กเนี่ย
มันมันจับอะ
เออมึงจับเหล็กไว้น่ะ
ไป
เชิญบ้านเลยนะกู
เฮียโคตรเฮียเลยเออไปเลยไปเลย
ไปอยู่ทั้งเขามีทั้งเขามี
Watch out! Watch out!
เข้าบ้านเข็มเออนี่นะจอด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  เอากูกดกูไปกดลงรถ <laughs> บ่มีปุ่ม แม่งว่าไอ้ดีกดลงรถเสย ยังของกูวะน่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเครื่องเขาโคตรเจ็บเลย เขาหัวเม็ดนึง
กูเขากูยิงเขาหัวไปแล้วได้เม็ดหนึ่ง มาแล้วมาแล้วขับรถลงมาแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ บนเขามีอีกนะบนเขามีอีกนะ
มึงขับลงมาตายทีละคนมันอย่าง
ตายตาย
อุ้ย นัดเดียวนึงแม่งบักคาโน่ลาดบอสกูอีกแล้วลาดกูอีกแล้ว
ลาดที่คน
แม่งมวยรีว่ะอีกแค่นัดเดียวไม่หรอ
โจบักกี้มันอยู่ไหนวะ
เหลือเชื่อเหลือเข็มเหลือเชื่อ
ได้คลิปแล้ว
เหลือเชื่อ
หนึ่งเขาเขาว่าเขาได้หลายคลิปแล้วเด้แต่เขาบ่ทันได้กินขนมว่ะ
นั่นแหละผู้ทายอยู่นี่
ไม่หน่อยแล้วนะเนาะอืมมึงมาหน่อยวะ เลือดเลือดลง
หน่อยหน่อยหน่อยโดนหน่อยเติบหน่อยเติบ
หน่อยเติบไปเนาะ
เออหน่อยเติบ ต้องไปแล้วเพราะจังหวะนี้ยังก็ต้องไปแล้ว
ไก่ต้องมาแล้ว
ผมอยากได้แต่กระสุนเขียวไปเอาไปเอากันเข็มขับรถมาเข็ม
ไม่ใช่กูมาพี่ดอก
รถเขา เอาบ่เอาเข้ามา
ไปเดี๋ยวพาไปเอารถพาไปเอา buggy คันหนึ่งพี่พี่พี่ ไปเข้มเข้มขึ้นรถ
ไปเข็มมันเนี่ยพาเข็มขึ้นไปเอา มีคนยิงกูมามีคนยิงกูมา
กระสุนเขียวแบ่งเลยนะ
ผมมีว่ะ
โน่มีคนยิงกูมาเมื่อกี้
เอา buggy อยู่ไหนวะ ไม่ไม่มีผมเอามาแล้ว มันมีคันหนึ่งอ่ะ นี่นี่นี่เข็มอยู่ข้างหน้านี่
เอ
ยิงไม่คนยิงกับกูมากระสุนเฉียวหัวกูน่ะ
เออเออป้าป้าป้าขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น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 รถ
เนี่ยเนี่ย ไปไปไปเขาวง นะครับขอแค่เข้าวงก่อนนะ
มันอยู่ข้างเครื่องหนึ่ง
โน่โน่ เออพูดพูดทางพูดนำจอดนี่เลนนี้ได้ยกบักโน่ ระวังหลังเอา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ย
Watch out! Watch out!
ยังให้ยังไม่เห็น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวไหนโนมากดูโน โอเคสวย
Awesome.
ทำได้ไหม
Watch out!
ตัวนี้
ซ้ำไปสองนัดแล้วบักห้านั่นยิงกูไม่ เอ็ม สอง สี่
เห็นแล้วข้างหลัง
ไม่ต้องมาครับไม่ต้องมาไม่ต้องมา รอบทางเลย
น็อกอีก
เอ้า สวยนี่แหละเอ็มสองสี่ เลี้ยวจุ่มสโมกโน่
เรือข้างบน นี่ระเบิดมัน
มันปาระเบิดมากป่ะ
อืม
เฮ้ยมันคือจะปาไกลแท้
มันกระโดดปะไม่ต้องไปนะระเบิดระเบิด ระเบิดระเบิดกูดึกระเบิดไป พี่พี่ระเบิดระเบิดผมพี่โมหลาน
เลี้ยวอยู่สโมกกันแล้วโน่ตัวยิงเอดับนะ
มันออกดิเหรอ
หมุนชุบแล้ว
เหรอ
อ้ำถือเข่า
เขาต้องตีเหรอวะ
มันบวกกัน ไปที่ไหน เดินเลยจังหวะเนี่ยเดินแรงเลย มาเด้อมาเด้อ ชิดเนินครับชิดเนิน
หนึ่งกูอ้อมอ้อมขวามา มามามาพี่มาพี่อ้อม
เออเอออ้อมขวานะอ้อมขวาได้อ้อมขวาได้ไหลขวาทางล่างก็ได้ ว่าแมงอยู่บ้านข้างบนแน่เลยไอ้เหี้ย
ถ้าเลี้ยวไหลไปอีกก็ได้นะ
อยู่บ้านโนอยู่บ้าน
นอก เปิดเปิด
สวย
เรื่องนี้เขาเรียนเลย
โนบางทีมีเอดับบางทีมีเอดับบางทีมีเอดับ
บ่บ่เรียนเลยเรียนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหาโรงเรียนได้ก่อน เงื่อนกูเรียนได้เงื่อนกูเรียนได้
ท่าทาย ท่าทายกูบอก อิหยังเก็บแมงอย่างมาหลาย
อย่าตีบ้านตีบ้านเบิ่งเบิ่งเบิ่งตีบ้าน
บ้านไหนโน
บ้านซ้ายอ่ะบ่รู้ว่ามันออกไป
พระเอกมาโจรได้
อยู่อยู่นั่นก่อนก็ได้นะสองสองคนอะ ต้องแยกอ่ะ ไม่ไม่มีมีมี ผมกลัวหลังเข้าไงจะดูหลังให้ขาดเข็มมาอยู่กับกูก่อนเข็ม
ดูกันสองสองกันได้นะ มีคนเนียนบ่นี่แถวนี้ อย่าเด้
Awesome.
อ๋ออยู่บนเขาพุ่นบักโน่
จักตัว
แมนอยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้น
เดี๋ยวกูเช็คกูเช็คเช็คเช็คให้
Watch out!
อยู่เขานี่อยู่หมองนี้กับหมอง
มันถ่าย
นี้
Watch out!
หามีตัวเศษถาก่อนก็ได้เออถาก่อนก็ได้
เดี๋ยวรอวงรอรอวงอืม นั่นหน่อย
สาธุวงมาทางนี้วงมาทางนี้วงมาทางนี้ เที่ยง
วงวงฝั่งเราวงฝั่งเรา เบอร์เบอร์สี่เลยตั้ง
โอ้ยแมงมันลูกกูบ่น่าหยิบเอดับมาเลยสัตว์กูน่าหยิบบินีมา ยิงฟรีโน่ยิงฟรี
ไม่ใช่หรอ
หลังต้นไม้ก็มี
Watch out!
เออ ยิงฟรียิงฟรี ไม่มันอยู่หลังต้นไม้ ต้นเนี้ย
Watch out!
ยิงมันให้กูได้โน่ให้มันขยับมาทางพี่นะ
Marked a location.
บ่เห็น
ยิงยิงมันได้ มันขึ้นไปอีกไม่เห็นบ่ มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นไปแล้ว
เข็มมาเล่นนี่แหละเข็มเข็มเข็มเล่นนี่กับกู
อยู่หินเนี่ย
แม่งลาดบอสลาดช็อตกูอีกบักนาหี
มันอยู่หลังเขา
อืม
เขาแค่ทัดล่อมันนะ
รอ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 มันต้องลงเขา
สื่อนี่ได้ได้นี่วะเอา
เจอสองตัว ไม่กูเนี่ยกูว่า ทีมสองสี่ผมโหดมากเลยนะผมอยากบอก
วงบีบมันเอาโนแล้ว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 
ว้าย
สองไก่ติดอ่ะไม่อยากจะคุยเลยมันสองไก่ติดดิ ไก่เป็นไก่อ่ะนี่
ใช่
Mark the location. Victory belongs to us. We're the best.
นี่ไงให้มันสวยๆสวยๆสวยๆโอ้กูบ่มีท่าเต้นนี่หว่าตัวนี้กู <laughs> โคตรเหี้ยเลยกูเลยเหี้ยโอ้ยตายตายตายพี่จะกูกลายเป็นตัวที่กากที่สุดในทีมเลยซื้อก็ได้ซื้อของก็ได้โคตรขี้โกงเลยเหี้ยพวกเขาเฉย